คุณผู้ชมคะมีแม่ค้าชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยเธอมีการอัดคลิปเหมือนระบายความอัดอั้นตันใจเธอเป็นคนกัมพูชาแต่ว่าเธอเนี่ยพูดภาษาไทยได้นะเธอบอกว่าฉันพูดภาษาไทยได้ใครจะทำไมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะขอตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินในประเทศไทยต่อไปไปฟังกันหน่อยค่ะ
คลิปนี้ฝากไปถึงคนที่ฟังภาษาไทยได้พูดภาษาไทยได้หรือว่าอ่านได้ทุกคนเลยนะเออในเมื่อกูเป็นคนขแมรแล้วก็พูดภาษาไทยฟังให้ชัดนะเออแล้วกูอยู่ประเทศไทยโอเคนะกูต้องใช้ประเทศไทยกูต้องทำมาหากินในประเทศไทยแล้วมึงให้กูพูดภาษาอะไรฮะ
เจ๊นาโน เจ๊นาโนเป็นแม่ค้าชาวกัมพูชาค้าขายอยู่ในไทยอัดคลิปบอก ขอปรับคำนิดนึงนะขอปรับคำให้สุภาพนิดนึงฉันเป็นคนกัมพูชาพูดภาษาไทยได้ก็ต้องทำมาหากินในไทยเรื่องบ้านเมืองไม่ขอเกี่ยวข้องนะขอทำมาหากินอย่างเดียวค้าขายในไทยแล้วจะให้พูดภาษาอะไรล่ะนะเพราะฉะนั้นพูดภาษาอะไรไม่ต้องมายุ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้เจ๊นาโนด่าคนไทยหรือว่าด่าคนกัมพูชาด้วยกันเองขณะที่หญิงชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนไม่ทนเหมือนกันออกมาอัดคลิปด่าทอโจมตีหลวงตาสุดค่ะบอกหลวงตาสุดเนี่ยอยู่ที่กัมพูชาแต่กลับนำข้อมูลลับให้ทางการไทยจึงเรียกร้องให้จับดำเนินการทางกฎหมายในประเทศกัมพูชาซะเลย ส่วนพระรูปนี้อัดคลิปยามดึกเทศให้ฟังเทศบอกว่าพวกที่ชอบแย่งดินแดนผู้อื่นพอตายไปเนี่ยจะตกนรกไปโผล่ที่นรก
ชอบแย่งดินแดงของ คนอื่นนั่นนะ ที่ชอบขโมยชอบแย่งเอาดินแดงของประเทศอื่น
ไปนรกต้องไปแบกดินแบกหินเป็นล้านล้านชาติอยู่บนความลำบากไม่มีอะไรกินเป็นประเทศของพวกมาเฟียทำร้ายคนอื่นทำลายบ้านเรือนชาวขแมร์ผู้บริสุทธิ์
ไอ้พวกนั้นมันตายไปมันไปเกิด เป็น นรก แล้วก็ไปแบก หินบัง ไป ไปแบกดินบังไปแบกหินบัง
งานนี้ ชาวเน็ตคอมเมนต์ถามหลวงพ่อเลย
เป็นลานลานชาตินู่นนะ
แบกหินแบกดินเอ๊ะใคร
ลานลานปีนู่น
ชาวกัมพูชาไหมที่มาทำมาหากินในไทยหรือเปล่าไปฟังบางช่วงกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ ไม่เคยได้ สนุก ไอ้พวกโจรที่ชอบแย่งดินแดงของ คนอื่นนั่นนะ ที่ชอบขโมยชอบแย่งเอาดินแดงของประเทศอื่นไอ้พวกนั้นมันตายไปมันไปเกิดเป็น นรก แล้วก็ไปแบก หินบังไปไปแบกดินบังไปแบกหินบัง เป็นลานลานชาตินู่นนะ ลานลานปีนู่น
แบกดินแบกหินเป็นล้านล้านชาติเป็นล้านล้านปีนู่นเลยนะขณะที่ชาวกัมพูชากลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่ปอยเปตค่ะส่วนใหญ่ไม่กล้ากลับเข้าบ้านเรือนก็มาจอดรถรวมตัวกันอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก็กลัวว่าจะเกิดการปะทะอีกครั้งหนึ่งคือระยะนี้เนี่ยชาวบ้านฝั่งกัมพูชาจะมีการสร้างงานศิลปะถ่ายทอดเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นก็มีทั้งที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบหรือบางมุมเป็นบอกภาพเด็กร้องไห้แล้วก็เทิดทูนผู้นำประเทศเขามีสร้างงานแบบเนี้ยวาดพงวาดภาพอะไรกันเต็มฝาผนังไปหมดเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ